I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุรข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ลาเวียไปหงส์ นายใหญ่นักบุญรับแข้งตัวหลักมีสิทธิ์ย้ายออก รัสเซลมาตินนะครับนายใหญ่คนใหม่ของเซาท์แฮมป์ตันยอมรับนะครับว่าทีมนักบุญเซาท์แฮมป์ตันน่าจะมีการปล่อยตัวนักเตะ ออกไปจากทีมในช่วงหลังซัมเมอร์นี้ซึ่งคาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นโรมิโอลาเวียกองกลางดาวรุ่งที่กำลังตกเป้าหมายของลิเวอร์พูลอยู่นะครับ ลาเวียกลายเป็นเป้าหมายที่ลิเวอร์พูลกำลังเดินหน้าที่จริงจังในการคว้าตัวมาร่วมทีม เพราะว่าจะสามารถโน้มน้าวจิตใจบางคนให้อยู่กับทีมต่อไปได้ซึ่งก็มีความสุขกับมัน ห้าสิบ ห้าสิบ ผมคิดว่าจะมีผู้เล่นบางคนที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ในการให้กลับมาในศึกพรีเมียร์ลีก นั่นก็คือธรรมชาติของเกมบางคนก็น่าดึงดูดใจสำหรับทีมในพรีเมียร์ลีกมากเกินไป และอยากที่จะไปเล่นในพรีเมียร์ลีกคุณต้องเคารพในสิ่งนั้นในตัวเขาผมจะพยายามอย่างเต็มที่กับงานที่เราทำและวิธีที่เราปฏิบัติและตอบโต้กับผู้เล่นเราจะพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อรักษาผู้เล่นบางคนที่อาจไม่แน่ใจหรือบางคนอาจไม่แน่ใจ การเล่นในทีมที่มีปัญหาเป็นเรื่องยากผมเคยอยู่ในทีมที่มีปัญหาในพรีเมียร์ลีกและคุณไม่มีทาง ให้สิ่งที่ดีที่สุดของตัวเองได้จะมีผู้เล่นบางคนที่นี่ซึ่งไม่มีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งหวังว่าจะได้รับการเติมเต็มจากงานที่เรากำลังทำอยู่และผมค่อนข้างมั่นใจว่าจะมีผู้เล่นจำนวนมากที่ดูแตกต่างออกไปอย่างมากในแชมเปี้ยนชิพโดยวิธีการที่เรากำลังจะทำสิ่งต่างๆหวังว่านะก็ออกมาพูดอย่างนี้นะครับออกมาพูดประมาณว่าไม่อาจจะรั้งตัวไว้ได้นะครับก็แน่นอนนะครับลาเวียเขาคงไม่อยากจะลงเล่นในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพแน่นอนนะครับส่วนตอนนี้นะตลาดร้อนจริงๆแย่งโรมิโอลาเวียกันสนุกกันเลยทีเดียวนะครับส่วนลิเวอร์พูลของพวกเราก็ยังคงเป็นเต็งหนึ่งนะครับในการคว้าตัวแต่หงแดงจะไม่ยอมจ่ายค่าตัวห้าสิบล้านปอนด์ตามที่เซาท์แฮมป์ตันเรียกร้องนะครับ ตอนนี้ลาเวียนะครับใจลอยมาที่ลิเวอร์พูลนะครับอาจจะเป็น สิ่งที่น่าจะเอาไปต่อรองได้ในเรื่องของค่าตัวนั่นก็คือนักเตะอยากย้ายมาลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะ ชมสามทีมดังไม่ถูกโกงราคาค่าตัวแฟนผีสับทีมซื้อขายตัวเองจ่ายแพงตลอด แฟนบอลรายหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาตำหนิทีมงานซื้อขายของแมนยูพร้อมสู่หกสามสโมสรดังร่วมลีกอย่างอาร์เซนอลแมนเชสเตอร์และลิเวอร์พูลที่มีกลยุทธ์อย่างชัดเจนไม่ถูกโกงราคาจนเกินไป ทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเพิ่งปิดดีลเมสันเมาท์ มาจากเชลซีได้สำเร็จนะครับทีมคู่แข่งร่วมลีกด้วยค่าตัวห้าสิบห้าล้านปอนด์บวกกับออปชั่นเพิ่มเติมอีกห้าล้านปอนด์แต่ว่าด้วยสัญญาของนักเตะที่เหลืออยู่แค่ปีเดียวก็ทำให้หลายฝ่ายมองว่าเป็นค่าตัวที่สูงจนเกินไป ซึ่งมีแฟนบอลรายหนึ่งของปีศาจแดงระบุว่า ทีมซื้อขายของเราไม่ได้มีวาทะในการต่อรองการซื้อขายเลยคุณจะเห็นได้ว่าเราเสียเงินไปกับทีมจำนวนมากความเป็นจริงสำหรับการปิดดีลคว้าตัวผู้เล่นใหม่คุณลองดูตัวอย่างอย่างอาร์เซนอลแมนเชสเตอร์หรือลิเวอร์พูลดูสิพวกเขามีการเจรจาที่ดีและได้ค่าตัวที่เหมาะสมสำหรับนักเตะใหม่ส่วนแมนยูมีแต่ถูกโกงราคาค่าตัว สรุปข่าวตลาดการซื้อขายนักเตะวันที่หกกรกฎาคม แมนยูยื่นข้อเสนอแรกเพื่อขอซื้อโอนาน่าลิเวอร์พูลจีบกองหลังของเชลซีเพิ่มเติม แล้วเริ่มต้นกันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้เปิดตัวเมสันเมาท์มาร่วมทีมอย่างเป็นทางการแล้วนะครับโดยค่าตัว ห้าสิบห้า ล้านปอนด์บวกกับโบนัสอีก ห้า ล้านปอนด์โดยเซ็นสัญญากัน ห้า ปีและจะสวมเสื้อหมายเลขเจ็ดของสโมสรนะครับ Official นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเปิดตัวซันโดโตนาลีจากเอซีมิลานอย่างเป็นทางการด้วยเช่นเดียวกัน Official อาร์เซนอลปิดดีลคว้าตัวยูเรนทิมเบอร์จากอาแจอัมสเตอร์ดัมมาร่วมทีมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับด้วยค่าตัวที่ สี่สิบ ล้านยูโรบวกกับโบนัสอีก ห้า ล้านยูโรรายงานจาก ฟาบิซิโอโรมาโน อาร์เซนอลปิดดีลคว้าดิคันไรจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดมาร่วมทีมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยค่าตัว หนึ่งร้อยห้า ล้านปอนด์รายงานจากฟาบิซิโอโรมาโน ยูเลียนทิมเบอร์กำลังเดินทางมายังกรุงลอนดอนเพื่อตรวจร่างกายกับอาร์เซนอลรายงานจากมิกกี้ไวส์เดตจากเดอะเทเลกราฟ ตอนนี้ฮอสเปอร์นะครับกำลังพยายามที่จะต่อสัญญาใหม่ให้กับแฮร์รี่เคนต่อไปรายงานจากเดวิดออสติน เจสซี่ลิกานะครับกำลังพิจารณาข้อเสนอสามสโมสรจากลีกซาอุดิอาระเบียรายงานจากสกายสปอร์ต ตอนนี้ฮอสเปอร์ปฏิเสธข้อเสนอ ยี่สิบ ล้านยูโรจากนาโปลีในการขอซื้อตัวตองกี้เอ็นเดมเบเล่โดยพวกเขาพร้อมที่จะให้โอกาส ตองกี้เอ็นเดมเบเล่พิสูจน์ตัวเองอีกครั้งภายใต้กุนซือคนใหม่รายงานจากเลเกต อังเดรซานโตสย้ายจากเชลซีไปร่วมทีมเอสซีปอร์โตด้วยสัญญายืมตัว ในช่วงซัมเมอร์นี้รายงานจากเรคคอร์ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอแรงกับอินเตอร์มิลานพิจารณาแล้วนะครับเพื่อแลกกับการคว้าตัว อังเดรโอนาน่าที่ สี่สิบ ล้านยูโรบวกกับโบนัส ห้า ล้านยูโรแต่ทางงูใหญ่ต้องการที่ หกสิบ ล้านยูโรรายงานจาก ดิแอตแลนติก บาริโจโปปิชิโน่นะครับต้องการที่นำตัวเปาโลดิบาล่าจากโรม่ามาร่วมทีมเชลซีโดยมีค่าตัวและค่าฉีกสัญญาอยู่ที่รวมกัน สิบสอง ล้านยูโรเท่านั้น รายงานจากโรมานิว ลิเวอร์พูลติดต่อไปยังเชลซีเพื่อสอบถามความเป็นไปได้ในการคว้าตัว ลีวายโควิลมาร่วมทัพในช่วงสัปดาห์นี้รายงานจากฟุตบอลลอนดอน ทีมจากซาอุดิอาระเบียต้องการที่จะเบียดฟูลแลมเพื่อไล่ล่าตัวเฟร็ดจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรายงานจากเดลิเมล เบรนท์ฟอร์ดมั่นใจว่าจะสามารถเซ็นสัญญากับ เบรนแนนจอห์นสันได้ที่ค่าตัว สามสิบ ล้านปอนด์แต่ต้นสังกัดนอตติงแฮมฟอเรสต์ต้องการที่ ห้าสิบ ล้านปอนด์ รายงานจากเดลิเมล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังให้ความสนใจในตัวของโซวิยันอัมราบะอีกครั้งโดยที่ฟิออเรนติน่าตั้งค่าตัวที่ สามสิบห้า ล้านยูโรรายงานจากเดลิเมล ลาลิกาสเปนนะครับบาร์เซโลนาเปิดตัวเอนิโกมาติเนสก็หลังจากเรอัลโซซิดัดมาร่วมทีมแบบถาวรแล้วโดยเซ็นสัญญากันสองปี Official เรอัลเบติสจับมานูเอลเปเยกินีขยายสัญญาต่อไปอีกสามปีเป็นที่เราแล้ว Official ชักล้านโชยุนคูนะครับย้ายจากเลสเตอร์ซิตี้มาร่วมทีมแอตเลติโกมาดริดอย่างเป็นทางการแล้วแบบไร้ค่าตัวเซ็นสัญญายาวกันสี่ปี Official เซซ่าอัสปิลิโกตานะครับจะเซ็นสัญญากับแอตเลติโกมาดริดอย่างเป็นทางการแล้ว ภายในวันนี้รายงานจากฟาบริโอโรมาโน ตัวรันตอเลสไม่อยู่ในแผนการทำทีมของชาบี้ในฤดูกาลหน้าแต่ตัวตัวยังคงต้องการที่จะค้าแข่งกับเจ้าบุญตุ้มบาร์เซโลนาต่อไปรายงานจากโรเจอร์เทโรโรจากบุนโดเดปอร์ติโว เอาอิติฟักนะครับยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวอัลบาโรโมราตาจากแอตเลติโกมาดริดโดยมีเอซีมิลานกำลังให้ความสนใจอยู่ด้วยเช่นเดียวกันรายงานจากเมโทร อินเตอร์ไมอามี่นะฮะกำลังพยายามดึงตัวเอเดนอาซามาร่วมทีมหลังจากแยกทางกับเรอัลมาดริดแล้วรายงานจากเลเวอรูชั่น เรอัลมาดริดบรรลุข้อตกลงกับเฟเนบาเช่ในการคว้าตัวอาดากูเลอร์มาร่วมทีมแล้วรายงานจากเฟนติกนะครับโอ้โห ต่อไปเป็นกัลโชเซียอิตาลีอเลสซานโด บาสโตนีตัดสินใจใหม่กับอินเตอร์มิลานออกไปอีกห้าปีอย่างเป็นทางการแล้ว Official ฮาคารฮัตคานชโลนุกูนะครับเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับอินเตอร์มิลานออกไปอีกสี่ปี รายงานจาก สโมสรอินเตอร์นะครับ Official อตาลันตาจอปิดติวคว้าตัวมิเชลเบเกอร์จากไบเออร์เลเวอร์คูเซนมาร่วมทีมด้วยค่าตัวสิบล้านยูโรโดยจะเซ็นสัญญายาวถึงสี่ปีรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโน เอซีมิลานยื่นข้อเสนอยี่สิบห้าล้านยูโรบวกโบนัสในการขอซื้อตัวซามูเอลซูบูกูซีตัวรุกจากบีเรลนะครับโดยทัพเรือดำน้ำสีเหลืองต้องการค่าตัวสามสิบห้าล้านยูโรรายงานจากเมโทรคริสเตียนพูลิซิช ร้องขอให้เชลซีตอบรับข้อเสนอยี่สิบล้านยูโรจากเอซีมิลานรายงานจากเดนิเอลโรโกจากกัตโชเดเมกาโต ต่อไปเป็นลีกเอิงนะฮะปารีสแซงต์แชร์แมงเปิดตัวหลุยส์เอนริเก้เป็นกุนซือคนใหม่อย่างเป็นทางการแล้วเซ็นสัญญาด้วยกันสองปี Official ปารีสแซงต์แชร์แมงพร้อมรับฟังทุกข้อเสนอที่ยื่นเข้ามาขอซื้อตัวคีเลียนเอ็มบัปเป้ในช่วงซัมเมอร์นี้รายงานจากฟาบริซิโอโรมาโนปารีสแซงต์แชร์แมงเตรียมใช้ออปชั่นซื้อคืนชาบี้ซิมอนตัวรุกของพีวีไฮเฟนกลับมาร่วมทีมกันอีกครั้งด้วยค่าตัวหกล้านยูโรรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโน กาลาตาสลายนะครับต้องการคว้าตัวทั้ง เลอันโดปาราเดสมาโรอินคาดีและฮวนส์เบอร์นาร์ดจากปารีสแซงต์แชร์แมงรายงานจากซันติ ต่อไปเป็นบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเปิดตัวเอลเยสชิลิคิลีมาร่วมทีมแบบไร้ค่าตัวเซ็นสัญญากันยาว สาม ปี Official โทมัสทูเคิลได้พูดคุยกับแฮร์รี่เคนโดยตรงเพื่อโน้มน้าวจิตใจให้เขาตัดสินใจย้ายมาเล่นกับไบเยิร์นมิวนิกรายงานจากคริสโตฟอลสปอร์ตเบล คิมมินจานนะครับจะเข้ารับการตรวจร่างกายกับไบเยิร์นมิวนิกในวันนี้หลังจากบรรลุข้อตกลงย้ายจากนาโปลีมาร่วมทีมด้วยค่าตัว ห้าสิบ ล้านยูโรเซ็นสัญญายาว ห้า ปีค่าเหนื่อยปีละ สิบสอง ล้านยูโรรายงานจากฟลอเรนซ์แพนเทนเบิร์กสกายสปอร์ต โรบินคอร์ตนะครับได้รับไฟเขียวให้ย้ายทีมไปร่วมทัพไอแท็กแฟรงก์เฟิร์ตด้วยสัญญายืมตัวแล้วรายงานจากฟลอเรนซ์แพทเทนเบิร์กสกายสปอร์ต ซาโดมาเน่มีแผนจะอำลาไบเยิร์นมิวนิกช่วงซัมเมอร์นี้นะครับโดยมีอัลอาลีจากทีมซาอุดิอาระเบียกำลังให้ความสนใจ รายงานจากฟลอเรนซ์แพทเทนเบิร์กนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่หกกรกฎาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ